พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า ขณะนั้นประชาชนกำลังรอคอยทุกคนต่างคิดในใจว่า ยอห์นเป็นพระคริสต์หรือ ยอห์นจึงประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่ผู้ที่ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้าจะมา และข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะแก้สายรัดรองเท้าของเขา เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้าและด้วยไฟ ต่อมาประชาชนทั้งหมดกำลังรับพิธีล้าง พระเยซูเจ้าก็ทรงรับพิธีล้างด้วย และขณะที่ทรงอธิษฐานภาวนาอยู่นั้น ท้องฟ้าก็เปิดออก และพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ มีรูปร่างที่เห็นได้ดุจนกพิราบ แล้วมีเสียงจากสวรรค์ว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระ
พระเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งครับ
พี่น้องเราผ่านช่วงการฉลองคริสต์มาสนะ ฉลองพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบังเกิด พระกุมารนี้ก็เมื่อพระองค์ทรงบังเกิด พระองค์ก็อยู่ในครอบครัวนะ อยู่กับแม่พระนักบุญโยเซฟนะ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ ปีนะ และหลังจากนั้นพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ทำงานนะ เริ่มงานของพระองค์ พระองค์เริ่มงานของพระองค์ด้วยการไปรับพิธีล้างนะ จากท่านนักบุญยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน เป็นการเริ่มงานนะ อย่างเป็นทางการของพระเยซูเจ้าต่อหน้าประชากรของพระองค์ งานการประกาศข่าวสารแห่งความรักของพระผู้เป็นเจ้า และเป็นงานไถ่กู้มนุษยชาติให้รอดพ้น พระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์ไปรับพิธีล้างจากท่านนักบุญยอห์นนะที่แม่น้ำจอร์แดน ณเวลานั้นมีหลายอย่างเกิดขึ้นนะ พระวรสารก็บอกว่า เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้างนะ ขณะที่พระองค์ทรงอธิษฐานภาวนาอยู่นั้น ท้องฟ้าก็เปิดออก ท้องฟ้าเปิดออก ท้องฟ้าก็หมายถึงสำหรับพระคัมภีร์หรือว่าสำหรับชาวยิวก็หมายถึงเมืองสวรรค์ เมืองสวรรค์ก็เปิดออก เมืองสวรรค์ซึ่งเคยปิด ปิดเพราะอะไร ปิดเพราะว่า มนุษย์ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า ในตัวตัวแทนก็คืออาดัมและเอวา ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า บ่ฟังดอกพระผู้เป็นเจ้า จะฟังตัวเอง ตัวเองสิเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดนะ พระเป็นเจ้าบ่ต้องมายุ่งนะ ปฏิเสธนะ เวลานั้นเมืองสวรรค์ก็ปิดนะ ปิดปั๊บนะ มนุษย์ต้องเผชิญกับ ชะตากรรมของตัวเองนะ ต้องดิ้นรน ต้องลำบาก ต้องมีความทุกข์นะ ต้องตายนะ หลังจากที่เมืองสวรรค์นั้นปิดนะ เพราะฉะนั้น เพราะว่ามนุษย์ ปฏิเสธพระเป็นเจ้านะ เมืองสวรรค์ก็ปิดนะ แต่เมื่อวันที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้างจากท่านนักบุญยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนขณะที่พระเจ้าทรงอธิษฐานภาวนา เมืองสวรรค์ก็เปิด เปิด เพราะว่าพระเยซูเจ้านั้นไม่ได้ปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เชื่อฟังนะคำสั่งนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้ทิ้งพระเป็นเจ้านะพระบิดานะ พระองค์เชื่อฟังพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงออกจากบ้านมาทำงานตามคำสั่ง หรือว่าตามพันธกิจที่องค์พระบิดาเจ้ามอบหมายให้พระองค์ท่าน พระองค์เชื่อฟังนะ เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เชื่อฟังพระเป็นเจ้านะ เมืองสวรรค์ก็เปิดออกนะ ก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อก็อยากให้เราได้คิดได้พิจารณาด้วยนะในชีวิตคริสตชนของเรา เมื่อเราปฏิเสธพระเป็นเจ้า โอ้ยบ่มีดอกพระเป็นเจ้านะ เราปฏิเสธ ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระเป็นเจ้า จะฟังแต่เสียงของตัวเองนะ บ่เชื่อในพระเป็นเจ้า บ่มีหยีมีสัวมีนรกสวรรค์ขีหยังดอก บ่มีดอกพระเป็นเจ้าบ่ไปหัวมันดอกวัดนะ เราปฏิเสธพระเป็นเจ้า เราจะไปตามทางของเรานะ สิเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดก็สิเฮ็ดนะ ไม่เชื่อฟังพระเป็นเจ้าแล้วนะ ไม่มีพระเป็นเจ้าแล้วนะ อยากเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดนะ อยากโลภก็สิโลภ อยากโกงก็สิโกงนะ อยากด่าก็สิด่า อยากโมโหก็สิโมโหนะ เมื่อนั้นเมืองสวรรค์ก็ปิดนะ แต่ทุกครั้งที่เราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรามีความเชื่อ เรายังนมัสการพระองค์ เรายังมาหาพระองค์ เรายังเข้าวัดเข้าวา เรายังมีบาปมีบุญนะ ยังแก้บาปรับศีล เรายังปฏิบัติตามพระวาจาของพระเป็นเจ้า เรายังรักกันและกัน เรายังให้อภัยกัน เวลานั้นเมืองสวรรค์ก็เปิด เปิดออก ต้อนรับเรา เพราะฉะนั้นจุดเริ่มนะที่เมือง สวรรค์นั้นเปิดต้อนรับมนุษยชาติ ก็คือการเชื่อฟังพระเป็นเจ้าขององค์พระเยซูเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเริ่มงานการไถ่กู้ของพระองค์ เมืองสวรรค์ก็เปิดนะ และต่อมาพระวาจาพระเจ้าก็บอกว่าพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ และมีรูปร่างที่เห็นได้ดุจนกพิราบ และมีเสียงดังจากสวรรค์เสียงของพระบิดานะว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเราเป็นที่โปรดปรานของเรา อย่างที่หนึ่งนะ งานของพระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่พระองค์ทำคนเดียว แต่พระองค์ทำโดยอาศัยพระจิตเจ้า ทั้งพระทั้งพระบุตรคือพระเยซูเจ้า ทั้งพระจิตเจ้า และพระบิดาด้วย พระองค์ก็รับรองนะว่าพระเยซูเจ้าเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นบุตรที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา เพราะฉะนั้นงานของพระเยซูเจ้านั้นเป็นงานของทั้งพระบิดาพระบุตรและพระจิต เป็นงานของพระตรีเอกภาพที่ร่วมงานกันที่ร่วมมือกันทำงานนะ การไถ่กู้นะร่วมกับองค์พระเยซูเจ้า เป็นงานของทั้งพระบิดาพระบุตรและพระจิตด้วยนะเป็นงานของพระตรีเอกภาพนะพูดง่ายๆ แล้วก็ เป็นงานที่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงรับรองนะเมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้าง พระเยซูเจ้าก็เป็นพระบุตรของพระบิดาเจ้าเป็นบุตรสุดที่รักของพระองค์ เป็นที่โปรดปรานขององค์พระบิดาเจ้า พี่น้องเมื่อเรารับศีลล้างบาป ย่ามุเจ้ารับศีลล้างบาปรับพิธีล้าง ไม่ใช่ของพระวิญญาณนะแต่ว่าเป็นพิธีล้างนะขององค์พระเยซูเจ้า เราก็เป็นบุตร เป็นบุตรสุดที่รักของพระบิดาเจ้าพระบิดาเหมือนกันนะ บ่แม่นแต่พระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรสุดที่รักของพระบิดาเราเองนะหมู่เจ้าทุกคน เมื่อเรารับศีลล้างบาป ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า เราก็เป็นบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกัน พระเจ้าเป็นบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าไหน เป็นลูกและเป็นที่รักขององค์พระบิดาด้วยนะเมื่อเรารับศีลล้างบาปเป็นที่โปรดปรานขององค์พระบิดาเหมือนกับพระเยซูเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเรารับศีลล้างบาปในพระนามของพระเยซูเจ้าแล้ว เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าแล้ว อย่าลืมว่าพระเจ้าเป็นลูกของพระเป็นเจ้า และเป็นลูกที่พระองค์ทรงรักด้วย อย่าลืม เราอย่าลืมนะตลอดชีวิตของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเป็นเจ้า เป็นลูกที่พระองค์ทรงรัก และเราจะรับเมืองสวรรค์เป็นมรดกนะจากพระเจ้าพระบิดาของเรา บ่แม่นรับรางวัลไหนบ่แม่นรับค่าจ้าง ย้อนเฮ็ดดีจังได้ไปสวรรค์บ่แม่น เราได้ไปสวรรค์เพราะว่าเราเป็นลูก เป็นบุตร เมืองสวรรค์เป็นมรดกของเรา เป็นมรดกนะเพราะว่าเราเป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้าเป็นบุตรของพระองค์นะ ไม่ใช่ค่าจ้างหรือว่ารางวัลการทำดีของเรานะแต่เรารับเมืองสวรรค์เป็นมรดกนะ แล้วก็ในการฉลองพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้างในวันนี้คุณพ่อก็อยากให้เราได้สังเกตว่าทำไมพระเยซูเจ้าจึงไปรับพิธีล้าง ที่แม่น้ำจอร์แดน การรับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนของท่านนักบุญยอห์นนั้นเป็นเครื่องหมายของการกลับใจ เป็นเครื่องหมายของการ ประกาศว่าจะละทิ้งบาป และจะหันมาปรับปรุงตัวเองนะเพื่อจะได้เป็นคนดีนะเพื่อเตรียมต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้านะหรือว่าพระผู้ไถ่หรือว่าพระเมสสิยา เป็นการเหมือนกับว่าเป็นคนบาปนะพูดง่ายๆและต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการการกลับใจ ทำไมพระเยซูเจ้าจึงไปรับพิธีล้างพระองค์มีบาปสมบัติ พระเจ้ามีบาปสมบัติคือไปรับพิธีล้าง พระเยซูเจ้าบ่ดีสมบัติ เป็นยังต้องกลับใจนะ ต้องไปแสดงเครื่องหมายการกลับใจนะ ที่จากท่านนักบุญยอห์นนะ พระองค์ไม่ได้มีบาปนะ พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์นะไม่มีบาปอันใด แต่ทำไมพระเยซูเจ้าไปรับพิธีล้าง ก็เป็นการประกาศว่างานของพระเยซูเจ้านั้น เป็นงานช่วยเหลือคนบาป พระองค์จะอยู่ข้างคนบาป พระองค์จะมีบาปเพราะเพราะว่ารับเอาบาปของเรามา ไว้เพื่อไถ่บาปของเรานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์ทรงรับพิธีล้างนะพระองค์ก็ตัดสินใจว่าพระองค์จะอยู่ข้างคนบาป แล้วก็เป็นเป็นเช่นนั้นตลอดชีวิตของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนมีแต่คนบาปห้อมล้อมพระเยซูเจ้า มีแต่คนบาปนะติดตามพระเยซูเจ้าไปหาพระเยซูเจ้า คนที่สังคมในสมัยนั้นนะในสมัยของพระเยซูเจ้านั้นถือว่าเป็นคนบาปไม่ว่าจะเป็นหญิงโสเภณีคนเก็บภาษี คนเป็นโรคเป็นภัยต่างๆซึ่งเขาซึ่งชาวยิวถือว่าเป็นผลมาจากบาป คนเหล่านี้ แห่ตามพระเยซูเจ้า อยู่ห้อมล้อมพระเยซูเจ้า บ่มีคนในสมัยนั้นที่ถือว่าเป็นคนดีนะพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์ พวกนี้ไม่ได้ไปตามพระเยซูเจ้านะมีแต่คนบาปห้อมล้อมพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าก็อยู่ท่ามกลางคนบาปเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าอยู่ข้างคนบาป อยู่ฝ่ายคนบาป และพระองค์ทรงรับเอาบาปของคนเหล่านั้นแบกไว้ ใช้หนี้บาปแทนคนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คืองานของพระเยซูเจ้า เหมือนกับที่บทอ่านที่หนึ่งที่หนังสือประกาศนียาได้บอกว่า พระเยซูเจ้าเสด็จมา ไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่พระองค์จะไม่ดับ ไม้อ้อที่ช้ำแล้วจะไม่หัก บ่แม่นมาบีบข้อคนบาปยัดลงนรกไหน ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้านะ ไม่ใช่มาเพื่อหอบคนบาปลงนรกบ่แม่น ถีบไว้ลงนรก ผู้ใดเป็นคนบาปบ่แม่น แต่พระองค์มาช่วยคนบาปให้ได้รับความรอดพ้น มาอยู่ข้างคนบาป เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดสำหรับเราคริสตชน ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนบาป โอ้ย อีสานนี่ก็เป็นคนบดีแท้ ปากประแดกแท้ โลภแท้ ขี้ข้านแท้ เรารู้สึกว่าเรามีบาป รู้สึกว่าเรายังไม่ดี ยังบ่เป็นคนดีปานใด คุณพ่อเอ๋ย ถ้าเรายังรู้สึกว่าเราไม่ดี เราเป็นคนบาป นั่นแหละพระเยซูเจ้าอยู่กับเรา อยู่ข้างเรา แต่ถ้าถ้าหากพระเจ้าคิดว่าโอ้ยกูดีกว่าหมู่ สันนี่ศรัทธากว่าหมู่ สวดหลายกว่าหมู่ ประเสริฐกว่าหมู่ เป็นเทวดา อยู่คนละฝั่งกับพระเยซูเจ้า ถ้าเรารู้สึกว่าเราดีแล้ว เราเป็นนักบุญแล้ว เราจะอยู่คนละฝั่งกับพระเยซูเจ้า แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเราเป็นคนบาปอยู่ เรายังไม่ดี นั่นแหละพระเยซูเจ้าอยู่กับเรา เราอยู่ข้างเดียวกับพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนบาป พระเยซูเจ้าก็อยู่กับเรานะ เพื่อช่วยเหลือเรานะ ไม้อ้อที่ช้ำแล้วพระองค์จะไม่หัก ไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่ พระองค์จะไม่ดับ แต่จะช่วย จะช่วยให้ได้เปลี่ยนแปลงให้ได้เป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้าแน่นอนนะ ประการต่อมา วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้าง พระองค์ก็ทำงานของพระองค์ และพระองค์พระองค์ทำงานอย่างเต็มที่นะ เพื่อพันธกิจของพระองค์สำเร็จลุล่วงไปนะ พระองค์ทำงานอย่างเต็มที่ พระองค์ไม่ พระเยซูเจ้าไม่ค่อยได้กลับบ้าน ทำแต่งานของพระองค์นะ ออกไปเร่ร่อน ไม่มีที่นอน เพื่อทำงานของพระองค์ เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติ เพื่อไถ่บาปของมนุษย์ กระทั่งพระองค์ตาย บนไม้กางเขน พระองค์ทำงานของพระองค์อย่างเต็มที่ พี่น้องเราเองเราคริสตชนทุกคน เมื่อเรารับศีลรับบาปเราก็มีงานเหมือนกันนะ งานการประกาศองค์พระเยซูเจ้า พระเจ้าเฮ็ดงานเจ้าอยู่บ่ หรือรับศีลรับบาปไปซื่อๆ เราทำเหมือนกับพระเยซูเจ้าไหม ทุ่มเททำงานเพื่อประกาศข่าวดี เพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้น พระเจ้ารับศีลรับบาปแล้วเซยบ่ เราได้ทำงาน เราได้ประ กาศข่าวดีของเราได้ประกาศองค์พระเยซูเจ้าไหมในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเรารับศีลล้างบาปแล้วเราก็มีงานมีพันธกิจที่เราต้องทำ เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรับพิธีล้างพระองค์ทำงานของพระองค์อย่างเต็มที่นะ เราก็เมื่อเรารับศีลล้างบาปแล้วเราก็ควรจะทำงานทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน ขอการรับพิธีล้างของพระเยซูเจ้าซึ่งเราเฉลิมฉลองในวันนี้ก็เป็นจุดที่เตือนสติเรานะว่า หนึ่งเมืองสวรรค์เปิดแล้วนะสำหรับเราเพื่อต้อนรับเราแม้เราจะเป็นคนบาป และเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นคนบาป พระเยซูเจ้าอยู่ฝ่ายเรานะ และเมื่อเรารับศีลล้างบาปแล้วเราต้องทำหน้าที่คริสตชนของเราในการประกาศข่าวดี ในการเผยแพร่ความเชื่อ เผยแพร่ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปสู่มนุษยชาตินะ ขอพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา